สวัสดีครับ คุยไปเรื่อยจักรวาลประวัติศาสตร์ อี พี นี้เราจะมาพูดถึงสงครามเซนโกคุ ภาคต่อนะครับ อี พี นี้จะเป็นเรื่องของเรื่องราวของจุดเริ่มต้นของโทโยโทมิฮิเดโยชินะครับ ภายหลังจาก โอดะโนบุนากะถูกอาเคจิมิซึฮิเดะ ทำการกบฏและ ทำให้โอดะโนบุนากะ ถึงกับต้องเซปปุกุเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้เกิดสุญญากาศทางการอำนาจของประเทศญี่ปุ่นในขณะนั้น อี พี นี้เราจะมาคุยกันต่อเกี่ยวกับคนที่เข้ามา สานต่อรอยต่อของโอดะโนบุนากะอย่างโทโยโทมิฮิเดโยชินะครับ โทโยโทมิฮิเดโยชิหรือในชื่อเดิมคือฮิโยชิมารุเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม คริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่เขตนากามุระเมืองนาโกย่าแคว้นโอวาริ ครอบครัวของเขาเป็นชาวนาที่ไม่มีสายสัมพันธ์กับชนชั้นสูงชนชั้นซามูไร บิดาของเขามีชื่อว่ายาเอมอนทำงานเป็นอาชิการุหรือว่าเป็นทหารเดินเท้านะครับให้กับตระกูลโอดะ และแต่เสียชีวิตในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในขณะที่ฮิเดโยชิอายุเพียงเจ็ดขวบ การสูญเสียพ่อในวัยเยาว์ทำให้ชีวิตเขาต้องเปลี่ยนไป มารดาของเขาแต่งงานใหม่และมีลูกอีกสองคนได้แก่ฮิเดทากะและอาซาฮิโนคาตะ เป็นน้องต่างบิดาของเขานะครับ แม้ว่าจะเกิดในครอบครัวชาวนาแต่ฮิเดโยชิกลับมีความทะเยอทะยานสูง เมื่อเข้าสู่วัยหนุ่มเขาได้ถูกส่งไปเรียนที่วัดเพื่อฝึกวินัยแต่ไม่นานนักเขาก็หนีออกมาเพราะไม่อยากใช้ชีวิตแบบสงบ เขาเริ่มต้นชีวิตด้วยการเดินทางและตั้งชื่อใหม่ให้ตัวเองว่าคิโนชิตะโทคิจิโร่ก่อนจะเริ่มงานเป็นคนรับใช้ของมัตสึชิตะยูกิซึนะผู้ปกครองท้องถิ่นที่อยู่ภายใต้ของตระกูลอิมากาวะ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในขณะที่ฮิเดโยชิอายุได้ ยี่สิบสาม ปี เขาได้กลับมายังบ้านเกิดและเข้าร่วมกับตระกูลโอดะในฐานะอาชิการุ ด้วยความสามารถที่โดดเด่นในด้านไหวพริบและความคล่องแคล่วฮิเดโยชิได้รับความไว้วางใจจากโอดะโนบุนากะ ผู้นำตระกูลในขณะนั้นจนได้รับตำแหน่งคนถือรองเท้าซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่ใกล้ชิดกับนายเป็นอย่างมากนะครับเป็นตำแหน่งที่ มีความสำคัญมากๆหลังจากศึกโอเกฮาซามะในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งโอดะโนบุนากะได้ทำการเอาชนะอิมากาวะโยชิโมโตะ โทโยโทมิฮิเดโยชิได้เข้าร่วมศึกครั้งนี้ก็ได้รับการเลื่อนขั้นเป็นซามูไรผู้ติดตาม โนบุนากะมองเห็นพรสวรรค์ในตัวเขาและค่อยๆเพิ่มบทบาทให้ฮิเดโยชิได้แสดงความสามารถออกมาเรื่อย ในระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮิเดโยชิสร้างผลงานสำคัญในสงครามพิชิตแคว้นมิโนะ ซึ่งทำให้เขาได้รับปราสาทและพื้นที่ปกครอง พร้อมได้รับชื่อใหม่ว่า ฮาชิบะ ฮิเดโยชิ เขากลายเป็นหนึ่งในขุนพลสำคัญของโนบุนากะ และยังได้รับความไว้วางใจให้คุมกองทัพออกศึกเอง อันนี้เสริมเพิ่มเติมนะครับ ก็คือโทโยโทมิ ฮิเดโยชิเนี่ยเป็นชื่อในภายหลังที่เขาได้รับหลังจากที่ได้ รวบรวมประเทศญี่ปุ่นแล้วนะครับ ในตอนนี้เขามีชื่อว่าใช้ชื่อว่าฮาชิบะ ฮิเดโยชิอยู่นะครับ นอกจากบทบาททางการทหารแล้ว ฮิเดโยชิยังได้รับการสนับสนุนจากโนบุนากะให้แต่งงานกับโอเนะ สตรีจากครอบครัวชนชั้นสูงของโอวาริ แม้ครอบครัวของโอเนะจะไม่เห็นด้วยในตอนแรกเนื่องจากสถานะของฮิเดโยชิที่เป็นเพียงชาวนา แต่โนบุนากะช่วยจัดการจนความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นได้ ฮิเดโยชินี่ถือว่าเป็นคนที่น่าชื่นชมนะครับ เพราะว่า มาจากต้นกำเนิดของต้นตระกูลที่ไม่ได้มีบทบาทอะไรเลย เป็น เป็นแค่ชาวนาเนาะ แต่ว่าใช้ฝีมือและมันสมองล้วนๆ จนเลื่อนขั้นขึ้นมาเป็นซามูไร และเป็นหนึ่งในขุนพลสำคัญของโนบุนากะได้นะครับ ภายหลังจากโนบุนากะเสียชีวิตลงในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง จากการถูกอาเคจิ มิซึฮิเดะก่อกบฏในเหตุการณ์ที่วัดฮอนโนจิ ฮิเดโยชิได้แสดงฝีมือโดยการจัดการปราบกบฏอย่างรวดเร็ว ความสามารถของเขาทำให้เขากลายเป็นผู้ทรงอำนาจคนต่อมาในตระกูลโอดะ ในการแก้แค้นครั้งนั้น เกิดขึ้นตอนที่ฮิเดโยชิกำลังทำสงครามกับแคว้นโมริอยู่นะครับ ฮิเดโยชิใช้ ไหวพริบนะครับในการรีบจบศึกกับตระกูลโมริแล้วรีบกลับมาจัดการมัตสึฮิเดะก่อนที่มัตสึฮิเดะจะสามารถตั้งตัวได้นะครับ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง หลังจากนั้นโอดะฮิเดโนบุหลานชายวัยสามปีของโนบุนากะได้ขึ้นมาเป็นผู้นำตระกูลของโอดะคนใหม่ ฮิเดโยชิได้เริ่มก่อสร้างปราสาทโอซาก้าขึ้นบนซากเก่าของวัดอิชิยามะฮงกันจิที่ถูกโนบุนากะสั่งให้เผาทำลายไป ซึ่งการก่อสร้างปราสาทโอซาก้าได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และได้กลายเป็นที่มั่นสุดท้ายของตระกูลโทโยโทมิในภายหลัง แม้ว่าจะไม่มีผู้ใดคัดค้านในตอนที่ฮิเดโยชิเลือกฮิเดโนบุเป็นผู้นำตระกูลโอดะ แต่ทว่า หลังจากฮิเดโนบุเป็นผู้นำตระกูลแล้วไปได้ขณะหนึ่ง ชิบะตะคัตสึอิเอะซึ่งเป็นไดเมียวคนสำคัญคนหนึ่งที่เคยสนับสนุนฮิเดโนบุ ก็เริ่มไม่พอใจที่เห็นฮิเดโยชิกุมอำนาจเบื้องหลัง ประมุขของตระกูลโอดะ เขาจึงได้หันไปสนับสนุนและเป็นพันธมิตรกับโอดะโนบุทากะ บุตรชายคนที่สามของโนบุนากะ เพื่อร่วมต่อต้านอำนาจของฮิเดโยชิ ขณะที่ฮิเดโยชิก็ได้ไปเป็นพันธมิตรกับโนบุคัตสึบุตรชายคนที่สองของโนบุนากะเช่นกัน เพื่อเตรียมรับมือกับฝ่ายของคัตสึอิเอะและโนบุทากะ นอกจากนี้การที่ฮิเดโยชิได้แสดงท่าทีว่าไม่กีดกันศาสนาคริสต์เช่นเดียวกับโนบุนากะก็ทำให้พวกไดเมียวและซามูไรที่ตอนนั้นเป็นคริสเตียนแล้วเข้ามาสนับสนุนฮิเดโยชิเป็นจำนวนมาก ความตึงเครียดระหว่างสองฝ่ายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนนำไปสู่การเผชิญหน้ากันด้วยกองทัพ ในวันที่ สิบ มิถุนายน คริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม ฮาชิบะ ฮิเดโยชิ และโอดะ โนบุคัตสึ ได้นำกองทัพ ห้าหมื่น นายมาเผชิญหน้ากับกองทัพ สามหมื่น นายซึ่งนำโดยชิบะตะ คัตสึอิเอะ และโอดะ โนบุทากะ ในสมรภูมิที่เมืองชิซึกะทาเกะ มณฑลโอมิ การรบดำเนินไปอย่างดุเดือดจนถึงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน คริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม และจบลงด้วยความปราชัยของฝ่ายคัตสึอิเอะและโนบุทากะ โดยทหารของฝ่ายคัตสึอิเอะได้ล้มตายไปมากกว่า แปดพัน นาย หลังกองทัพแตกพ่าย คัตสึอิเอะได้หนีเข้าไปตั้งหลักที่ปราสาทคิตาโนะโชในแคว้นเอจิเซ็น แต่ก็ถูกกองทหารของฮิเดโยชิตามไปปิดล้อม จนสุดท้าย สามวันหลังจากการพ่ายศึก ชิบะตะคัตสึอิเอะก็เผาปราสาทและทำการเซปปุกุตัวเอง โดยที่คัตสึอิเอะได้สั่งให้ภรรยาและบุตรสาวของเขาหนีออกไป แต่โออิจิภรรยาของคัตสึอิเอะได้ขอตายพร้อมกับสามี โดยส่งพวกบุตรให้หนีออกไปเท่านั้น หลังจากนั้นสองสามีภรรยาก็ได้ทำการเซปปุกุและปลิดชีพตัวเองในวันเดียวกัน ส่วนโอดะโนบุทากะนั้นก็ถูกกองทหารของฮิเดโยชิจับตัวไว้ และถูกบีบคั้นให้ทำเซปปุกุเช่นเดียวกัน หลังจากฝ่ายคัตสึอิเอะและโนบุทากะได้พ่ายแพ้แล้ว ฮิเดโยชิจึงได้ผงาดเข้ารวบรวมอำนาจภายในตระกูลโอดะ และเข้าควบคุมพื้นที่กว่า สามสิบ มณฑลของตระกูลโอดะในที่สุด ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ โอดะโนบุคัตสึ ซึ่งไม่พอใจที่เห็นฮิเดโยชิควบคุมตระกูลโอดะไว้ในอำนาจ ได้หันไปทำข้อตกลงเป็นพันธมิตรกับโตกุกาวะอิเอยาสึ ซึ่งเป็นไดเมียวคนสำคัญคนหนึ่งในยุคนั้น ทางโตกุกาวะอิเอยาสึก็เห็นด้วยเช่นกัน เพราะว่า ในขณะที่ โนบุนากะยังมีชีวิตอยู่ อิเอยาสึกับโนบุนากะมีฐานะเป็นไดเมียวเหมือนกันทั้งคู่ แต่ว่า ฮิเดโยชิเป็นเพียงแค่ ซามูไรเท่านั้น แต่ว่ากลับมาเติบโตแข่งขันอำนาจกับอิเอยาสึ ทำให้อิเอยาสึเองก็ไม่ยอมรับฮิเดโยชิในขณะนั้น นำไปสู่การเผชิญหน้าทางการทหารระหว่างสองฝ่าย เรียกว่ายุทธการแห่งโคมากิและนางากุเตะ โดยยุทธการนี้ฝ่ายของอิเอยาสึและโนบุคัตสึนำกำลังพลราว สามหมื่นห้าพัน นาย บุกเข้าโจมตีกำลังพลของฮิเดโยชิที่มีมากกว่าถึง แปดหมื่น นาย แม้ฮิเดโยชิจะมีกำลังทหารมากกว่าถึงสองเท่า แต่ทหารของอิเอยาสึก็ล้วนแต่ชำนาญศึกและมีฝีมือต่อสู้รบเข้มแข็ง จึงทำให้ฝ่ายฮิเดโยชิไม่สามารถเอาชนะได้โดยง่าย กองทัพของทั้งสองฝ่ายได้สู้รบกันหลายครั้ง ผลัดกันแพ้ ผลัดกันชนะ แต่ไม่มีฝ่ายใดที่สามารถเอาชนะได้โดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาด จนทำให้สงครามยืดเยื้อไปจนถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ต้นปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า หลังทำสงครามกันมาครึ่งปี โดยที่ไม่ปรากฏผลแพ้ชนะอย่างเด็ดขาด ทั้งสองฝ่ายก็ได้ตกลงสงบศึก และทำสนธิสัญญาสันติภาพซึ่งกันและกัน เนื่องจากฮิเดโยชิและอิเอยาสึก็เห็นพ้องต้องกันแล้วว่าช่างเป็นเรื่องโง่เขลาที่จะต้องมาสูญเสียกำลังพลให้กับความขัดแย้งเช่นนี้ อิเอยาสึได้ตกลงยอมรับอำนาจของฮิเดโยชิในที่สุด ขณะที่ฮิเดโยชิก็ให้การรับรองสิทธิในเขตปกครองของอิเอยาสึ และเพื่อเป็นหลักประกันสันติภาพ อิเอยาสึจึงส่งบุตรชายคนรองวัย สิบสอง ปี ให้เป็นบุตรบุญธรรมของฮิเดโยชิ และได้รับชื่อใหม่ว่าฮาชิบะฮิเดยาสึ แม้ว่าจะเป็นบุตรบุญธรรมแต่ในความเป็นจริงก็คืออยู่ในฐานะตัวประกันนั่นเอง จากนั้นในปีต่อมาฮิเดโยชิก็ได้ส่งมารดาของเขากับน้องสาวของเขาให้ไปอยู่กับฝ่ายอิเอยาสึเพื่อเป็นหลักประกันในสนธิสัญญาสันติภาพเช่นกัน ก็คือในสมัยนั้นนิยมจะมีการแลกเปลี่ยนตัวประกันกันนะครับในการทำสนธิสัญญาระหว่างสองฝ่าย ขณะเดียวกันฮิเดโยชิก็ได้ทำข้อตกลงสันติภาพกับโอดะโนบุคัตสึด้วยการเสนอที่จะมอบเขตปกครองที่มั่นคงให้ โดยแลกกับการที่อีกฝ่ายจะยอมเป็นบริวารของเขา ซึ่งสุดท้ายโนบุคัตสึก็ตอบตกลงข้อยอมรับข้อเสนอของฮิเดโยชิ จึงทำให้ความขัดแย้งทั้งหมดจบลง และฮิเดโยชิก็ได้ผงาดครอบครองพื้นที่และอำนาจของโอดะโนบุนากะได้สำเร็จ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า เป็นปีสำคัญที่ฮิเดโยชิได้รับการรับรองจากราชสำนักให้ดำรงตำแหน่งไดโจไดจิน หรือที่เรียกว่าอัครมหาเสนาบดี และตำแหน่งคัมปากุ หรือผู้สำเร็จราชการ พร้อมได้รับชื่อตระกูลใหม่ว่าโทโยโทมิ ซึ่งถือเป็นการยืนยันอำนาจและสถานะของเขาในฐานะผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของญี่ปุ่น เสริมเพิ่มเติมนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยฮิเดโยชิไม่สามารถรับตำแหน่งใดๆในราชสำนักได้นะครับ เนื่องจากชาติกำเนิดที่เป็นเพียงชนชั้นชาวนา แต่ว่าฮิเดโยชิก็ได้แลกผลประโยชน์กันกับราชสำนัก โดยการที่ให้ฮิเดโยชิเคลมตระกูลฟูจิวาระ ซึ่งเป็นหนึ่งในตระกูลผู้ยิ่งใหญ่ในตำนานตระกูลหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับ ก็คือให้เคลมว่าฮิเดโยชิเนี่ยเป็นหนึ่งในลูกหลานของสายตระกูลฟูจิวาระ จึงทำให้สามารถรับตำแหน่งไดโจไดจินและคัมปะกุได้ พร้อมกับได้ชื่ออย่างเป็นทางการของเขาคือโทโยโทมิฮิเดโยชิอย่างที่เรารู้จักกัน สุดท้ายแล้วจากลูกชาวนาธรรมดา ฮิเดโยชิได้กลายเป็นบุคคลที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นในยุคเซ็นโกคุ การตัดสินใจและความสามารถของเขาไม่ได้เพียงแต่ส่งผลต่อสงคราม แต่ยังส่งผลต่อการปกครองและการรวมแผ่นดินญี่ปุ่นไว้ด้วยกัน เรื่องราวของเขายังคงเป็นแรงบันดาลใจและถูกเล่าขานต่อไปจนถึงปัจจุบัน ฮิเดโยชิยังไม่หมดความพยายามแค่นั้นในการรวบรวมประเทศญี่ปุ่น ยังเหลืออาณาเขตอีกมากมาย ทั้งแคว้นโฮโจที่อยู่ฝั่งตะวันออกของภูมิภาคคันโต รวมไปถึงภารกิจบุกแคว้นชิโกกุและคิวชูที่ยังคงไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจของเขา รวมไปถึงฝั่งที่เป็นภูมิภาคโทโฮคุในปัจจุบันด้วย ไว้เรามาติดตามภารกิจของฮิเดโยชิในการรวบรวมประเทศญี่ปุ่นในตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม โปรดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ